ราศีมีนนะครับสิ่งที่รอคอยมานานนะมันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยครับคุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะถึงแม้อาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบในแบบที่เราต้องการแต่ว่ามันก็ยังสำเร็จอยู่ดีนะครับเรื่องการงานนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะครับ คุณมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งแห่งหนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องชีวิตครอบครัวเนี่ยคุณอาจจะมีบทบาทมากขึ้นในการเข้าไป support ดูแลหรือแก้ปัญหาสมาชิกในครอบครัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นไปภายใต้สภาวะอารมณ์ที่ happy มีความสุขด้วยศักยภาพของคุณคุณก็สามารถที่จะดูแล support คนรอบข้างได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะง่ายขึ้นครับชีวิตมันจะง่ายขึ้น ดาวที่ปกคลุมคุณเนี่ยเปรียบเสมือนเงาคือพระราหูเขาย้ายออก ดาวเสาร์เองเนี่ย มาทับแต่ก็มาทับชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นภาวะกดดันภาระหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยมันมามาหายหายเข้ามาแล้วเปรียบเสมือนการมาเตือนเฉยๆพอมาเตือนแล้วทำให้เรานั้นรู้รับปรับแก้สามารถที่จะปรับตัวได้แล้วก็หาทางหนีทีไล่ได้ทันโดยรวมแล้วปี 68 เนี่ยเป็นปีแห่งการแบกรับภาระนะครับแต่ก็เป็นการรับภาระที่อยู่ภายใต้ความรู้สึกที่ดีๆหรือว่าอารมณ์ดีสบายใจนะครับภาระต่างๆเนี่ยแหละครับจะเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จของชาวราศีมีนครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับอยู่กับผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เป็นคลิปดวงรายปีของชาวราศีมีน รวมไปถึงผู้ที่มีลัคนากำเนิดสถิตณราศีมีนด้วยนะครับท่านสามารถรับชมได้ทั้งชาวราศีมีนและลัคนามีน ดูได้ทั้งคู่เลยทั้ง2ประเภทเลยนะครับ ดวงชะตาราศีมีนในแม่ขยับแว่นนิดนึง <laughs> ในปี 2568 นะครับราศีมีนโอ้โห มีความโดดเด่นแน่นอนเพราะว่าอะไร มีดาวที่ยกย้ายเนี่ยนะครับหลักๆดาวใหญ่ย้ายเนี่ย3ดวงนะ ในปี 68 และไม่ใช่เป็นแค่ย้ายพร้อมกันในปีเดียวกันนะ ย้ายในเดือนเดียวกันด้วยนะครับ ก็คือเดือนพฤษภาคมเนาะนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นชะงักปักหลังสิ่งที่มัน เขาเรียกว่า มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของคุณ อาจจะเป็นบุคคลอาจจะเป็นหนี้สิน อาจจะเป็น ปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่เรายังไม่เคยแก้ได้อะ หรือว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบค้างคาใจมานาน ข่าวดีคือสิ่งเหล่านั้นมันจะถูกปลดเปลื้องไปนะครับในปี 68 ดาวพระราหูเนี่ย ยกย้ายออกแหละจากดวงชะตานะครับ อันนี้คือข่าวดีมากๆข่าวดีมากๆต้องปรบมือนะครับดาวพระราหูเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ในเรือนในราศีมีนเนี่ยเขาบอกว่าโจรอยู่บ้านพระ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าราศีมีนในหลายๆครั้งในช่วงที่ผ่านมา เรา รู้ว่าเราอยากทำอะไร เราอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรเราควรจะคิดยังไงควรจะพูดยังไงแต่หลายๆครั้งเหมือนทำไม่ได้ อยากจะพูดในสิ่งที่ถูก บางทีก็พูดไม่ได้นะเหมือนน้ำท่วมปาก อยากจะทำในสิ่งที่ถูกบางทีก็ทำไม่ได้ นะครับอาจจะติดในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอิทธิพล นะครับหรือติดในเรื่องของเหตุผลนานาประการเลยนะครับที่ไม่สามารถที่ จะไปงัดข้อได้นะครับ โดยตัวของราศีมีนเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระใช่ไหมเรื่องของเหตุผล เรื่องของตรรกะ เรื่องของความรู้ผิดชอบชั่วดีเนี่ย ราศีมีนเนี่ยรู้ดีที่สุดแหละ คุณรู้อยู่แล้วว่าหลักการที่ถูกต้องตรรกะที่ถูกต้องมันเป็นอย่างไร แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย1 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะ แสดงออกมาอย่างถูกต้องได้ นะครับอาจจะติด สิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรก็ตามติดในเรื่องของบุคคลผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่ นะครับหรือผู้ที่มีอิทธิพลเหนือเรานะครับหรืออะไรก็ตามแต่บางคนก็เป็นเรื่องของหนี้สินเชื่อต่างๆนะครับบางคนอยากจะ พัฒนาชีวิตในด้านนั้นด้านนี้อยากจะซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต ก็ซื้อไม่ได้เพราะติดหนี้ตรงนั้นอยู่ติดหนี้ตรงนี้อยู่นะเงินไม่พอบ้างอะไรเงี้ย นี่คือร่มเงาของพระราหูนะครับ หลังจากวันที่5พฤษภาคมพระราหูยกย้ายออกจากดวงชะตา ฟ้าเปิดสว่างไสวปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ นี่คือสิ่งที่ราศีมีนจะเจอก่อนอันดับแรก หลังจากนั้นวันที่13พฤษภาคมครับดาวพฤหัสบดียกย้ายครับเดิมอยู่ในตำแหน่งสหัชชะเนี่ยนะครับปีที่ผ่านมาคุณได้พบเจอสังคมใหม่ๆได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูให้แนวทางให้คำปรึกษาเจอสังคมใหม่ๆที่เป็นสังคมที่ดีแปลกแตกต่างออกไปจากที่คุณเคยสัมผัสมา บางทีอาจจะได้ไปอบรมฝึกอบรมสัมมนาประชุม อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นพัฒนาตัวเอง มีสังคมที่แปลกแตกต่างออกไปนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนงานก็ได้นะครับเปลี่ยนสังคม พอหลังจากวันที่13พฤษภาคมครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ยังไปในทิศทางที่ดีนะครับยังไปในทิศทางที่ดีครับ สิ่งที่คุณเนี่ยได้ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองมันเหมือนกับว่า มันตกผลึกในระดับหนึ่งแล้วคุณสามารถนำสิ่งนั้นเนี่ยนำมาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวนะครับหรือไปซื้อทรัพย์สินไปลงทุนนะครับ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณเคลื่อนเป็น4แก่ลัคนาราศีได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ครับ ปทุมเกณฑ์เนี่ยหมายถึงสิ่งที่สำเร็จ จากที่รอคอยมานาน องค์เกณฑ์ที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ย คุณเนี่ยไม่เคยได้รับการยอมรับมาแต่พอดาวเคลื่อนย้ายเป็นปทุมเกณฑ์คุณจะได้รับการยอมรับ จากแวดวงคนในสังคมยอมรับนะคนหมู่มากมายอมรับเรานะครับ จะบังเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้น ใครที่กำลังเล็งไว้ในเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องอยากได้รถใหม่บ้านใหม่อยากเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย จะสำเร็จนะครับจะสำเร็จ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่4ในเรือนพันธุพันธุแปลว่าที่อยู่อาศัยโยธยานพาหนะสำเร็จเรื่องของที่อยู่อาศัยโยธยานพาหนะถิ่นฐานบ้านช่องต่างๆนะครับมีความสำเร็จแต่ดาวเป็นประเกษตร เพราะฉะนั้นความสำเร็จนี้อาจจะไม่ 100% คุณคาดหวังไว้คุณอาจจะคาดหวังไว้สูงที่ 100% มันอาจจะสำเร็จประมาณ 70-80% หรือสิ่งของที่คุณอยากจะได้ คุณอยากได้รถตัวท็อป แต่สุดท้ายแล้วอาจจะซื้อได้ประมาณตัวกลางหรือตัวเริ่มต้น หรืออาจจะไปซื้อได้รุ่นอื่นนะครับอาจจะไม่ได้ถูกใจในเรื่องของรุ่นหรือยี่ห้อ แต่ว่าก็ได้ของอย่างอื่นนะครับอาจจะติดตะขิดตะขวางในใจนิดนึงนะครับแต่ก็ได้นึกออกไหมนะครับ หรือได้ของที่เป็นไงฮะ ของเดิมของเรานี่แหละแต่ไปซ่อมมาแล้วเหมือนได้ของใหม่นะครับรถไป maintenance มาใหม่ไปแบบโอ้โหทำทรงทำสีทำเครื่องนู่นนี่นั่นโอ้โหขับดีเหมือนได้รถใหม่นะครับบ้านนะครับอยู่บ้านเดิมแต่อาจจะมีการ renovate แต่งเติมต่อเติมนะครับเหมือนได้บ้านใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะนี่คือดาวประเกษตรที่เป็นปทุมเกณฑ์ในเรือนพันธุเห็นไหม มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ประเกษตรคือไม่สมบูรณ์เพราะนั้นของมันต้องมีตำหนิหน่อย แต่ว่าเป็นปทุมเกณฑ์คือสำเร็จไอ้สิ่งที่คิดมานานรอมานานสำเร็จนะครับในเรือนพันธุสำเร็จเรื่องอะไรก็รถยนต์ที่อยู่บ้านนะที่อยู่อาศัยรถยนต์ยวดยานพาหนะที่ดินคอนโดต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการสร้างครอบครัว ก็จะสำเร็จแต่ว่าการสร้างครอบครัวอาจจะเป็นการสร้างครอบครัวไปกับคนที่เขามีตำหนิมาก่อนนะครับ ก็คือเข้าเกณฑ์ดวงดาวกับภพเรือนทั้งหมด เสร็จแล้วเนี่ย พระรหัสเนี่ยเขาไม่ได้แค่ปทุมเกณฑ์หรือประเกษตรเท่านั้นนะครับ ชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนามีนเนี่ยเป็นลัคนาราศีประเภทสัตว์น้ำ เพราะว่าเป็นปลาคู่นึกออกไหมโลโก้เนี่ยเป็นปลาคู่เพราะฉะนั้นนี่คือสัตว์น้ำ ราศีสัตว์น้ำเนี่ยเขาก็มีเกณฑ์เฉพาะของเขานะครับชื่อว่าอัมพุเกณฑ์ อัมพุผลจุ่งแจ้งสี่สถานพุทธสุขชีววานส่องสร้อยนะครับอีกจันประภัยพานรุจิเลขคุณย่อมแสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพญานะถึงพญาเลยนะครับ <laughs> นะ อัมพุผลจุ่งแจ้งสี่สถาน พุทธสุขชีววานสองสร้อยชีวะนี่คือดาวพฤหัส สี่สถานคือนับไปจากราศีสัตว์น้ำ มีดาวพฤหัสอยู่ครับนะนับไป4ราศีมีดาวพฤหัสอยู่เขาเรียกว่าได้อัมพุเกณฑ์เป็นเกณฑ์ประจำตัวของ ราศีสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งราศีมีนเป็นปลาคู่ก็เป็นสัตว์น้ำนะครับ นี่คือเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดนะครับมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องโภคทรัพย์ครอบครัวอุดมสมบูรณ์แต่มันก็จะมีติ่งนิดนึงด้วยความที่เป็นประเกษตรหรือปรเกษตรนะครับมันได้ มีสิ่งที่มันมีตำหนิอยู่บ้างหรือไม่สมบูรณ์อยู่บ้างบางส่วนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ราศีมีนน่าจะเข้าใจแล้วก็รับได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าบางทีถ้าคุณแบบได้ทรัพย์สินมาทรัพย์สินนั้นอาจจะแบบเป็นรถมือสองหรือว่ามีชำรุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับราศีมีนจะโดดเด่นในเรื่องการงานมากๆนะครับการงานธุรกิจการค้าของคุณจะเติบโตมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่างมากเลยนะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวการงานครับเป็นดาวธุรกิจการงานคุณมีเกณฑ์จะขยับขยายในเรื่องธุรกิจการงานมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความมั่นคงมากๆเกี่ยวกับอาชีพการงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนโปรโมทให้คุณได้ขึ้นได้เลื่อนขั้นครับโอ้โห ถือว่าเป็นปีที่แบบ สุดยอดจริงๆนะสำหรับราศีมีนนะครับ แต่ <laughs> ทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับว่าดวงดาวเนี่ย มีสองด้านเสมอ ดาวดีก็มีด้านเสีย ดาวเสียก็มีด้านดี ก็เปรียบเสมือนเหรียญมีสองด้านหรือโลโก้หยินหยางนะครับก็มีขาวดำแทรกซึมปะปน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียเนี่ย ก็จะมาพร้อมๆกัน นะ ดาวพระราหูย้ายออกไปแล้วคุณเริ่มจะปลอดโปร่งโล่งสบายแต่อาจจะปลอดโปร่งโล่งสบายได้ไม่นาน หลังจากนั้นวันที่19พฤษภาคมดาวเสาร์ยกย้ายเข้าทับเรือนชะตา คำกรบอกว่าเสาทับลักทับจันทร์จะพลันร้ายเกิดวิบัติเสียหายลูกเมียหนีโหฟังแล้วน่ากลัวนะฟังแล้วอาจจะขนลุกกันเลยก็ได้ <laughs> นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวที่เขาบอกว่าดาวโทษทุกดาววิบากกรรมนะดาวภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะดาวภาระหนักนะความหนักนู่นนี่นั่นนะครับ หมอแมนบอกงี้ครับ เวลาเราดูเนี่ยเราดูดวงดาวประกอบกันหลายดวงเราไม่ได้ดูแต่ดาวเสาร์ดวงเดียวถ้าเราดูดาวเสาร์ดวงเดียวแล้วทายว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาเสาทับลักษณ์คือพินทุบาทดวงแตกดวงร้าว ตายกันพอดีครับ ตายกันหมดแล้วครับตายกันพอดีครับไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับไม่ต้องผุดต้องเกิดกันแล้วครับ แต่โหรเนี่ยนะดูดาวเนี่ยต้องดูหลายดาวประกอบกันนะแล้วดูบริบทนะแล้วตีความออกมาเป็นคำพยากรณ์ ดาวเสาร์เนี่ยมาทับลักษณ์คุณอาจจะมีความวิตกกังวลคุณอาจจะมีความคิดเครียด หรือว่าต้องคิดเยอะพิจารณาเยอะสิ่งนั้นสิ่งนี้มีรายละเอียดมีดีเทลปลีกย่อยเยอะในชีวิตหรือในงานของคุณ แล้วก็มาดูเรื่องงานเรื่องชีวิตคุณสิคุณจะได้อะไรพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์คุณจะได้ทรัพย์สินเฮ้ยมีเกณฑ์ได้รถได้บ้าน มีเกณฑ์ที่ได้ทรัพย์สินได้ที่ดินมีเกณฑ์ที่จะแบบลงทุนแล้วได้อสังหาริมทรัพย์ได้โภคทรัพย์ที่ชิ้นใหญ่หรือมีราคา ดาวการงานก็เป็นปทุมเกณฑ์ อ่ะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีก คนที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไงฮะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นไหมฮะ จากที่เราเป็นสมมติว่าเราเป็นพนักงานในระดับหนึ่งเรามีลูกน้องประมาณ10คน คุณได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกลายเป็นมีลูกน้อง100คน ความรับผิดชอบมากขึ้นไหม มากขึ้นนะครับ ความรับผิดชอบมากขึ้น เงินมากขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วใครล่ะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วบอกความรับผิดชอบน้อยลงอ่ะไม่มีนะครับ ก็บอกว่าอ่ะนายกเทศมนตรี นะ นายกอบจ. นายกอบจ.ดูอะไรดูจังหวัด นายกรัฐมนตรีดูอะไรดูทั้งประเทศ <laughs> ไม่ออกไปนอกประเทศด้วย นี่คือ ไซซิ่งอ่ะขนาดความรับผิดชอบมันต่างกันเห็นป่ะ เพราะนั้นดาวเสาร์เนี่ยมันคือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ แต่ว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยมาพร้อมกับอะไรพร้อมกับความก้าวหน้า เพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณเนี่ยมันเป็นปทุมเกณฑ์และเป็นอัมพุเกณฑ์ด้วยได้2เกณฑ์อ่ะในปีนี้ แล้วมันจะไม่เจริญได้ไงอ่ะมันจะไม่ก้าวหน้าได้ไงอ่ะมันเจริญครับมันก้าวหน้าแน่นอนครับแต่มันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยกันบ้าง มันก็มีภาระหน้าที่กันบ้างอ่ะคุณจะ ก้าวหน้าไปแล้วคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมันก็ไม่ใช่ ดวงคุณจะได้ทรัพย์สินน่ะ ดาวเป็นปทุมเกณฑ์ในเรือนพันธุอ่ะดวงจะได้ทรัพย์สินน่ะ แล้วสมมุติคุณไปซื้อรถซื้อบ้านน่ะ และยุคนี้จะมีสักกี่คนที่ซื้อเงินสด ถ้าเกิดบ้านคุณแบบใหญ่อ่ะ 5-6 ล้านหรือเป็น10 ล้านน่ะ คุณก็ต้องกู้แบงค์ถูกไหมกู้แบงค์ก็เป็นภาระที่ต้องส่งถูกไหม ภาระ ที่ต้องส่งสินเชื่อก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์แปลว่าภาระระยะยาวดาวเสาร์แปลว่ายาวนานเข้าใจป่ะผ่อนบ้าน ผ่อน30ปีอ่ะ จริงอยู่ผ่อนจริงอ่ะมันถ้าหมดจริงๆอ่ะ10-20 ปีก็หมด แต่มันก็ยาวอยู่ดีอ่ะ10-20 ปีอ่ะใช่ป่ะ นะครับ ขนาดคนที่มีวินัยดีๆนะฮะนะตัวหมอแมนเองผ่อนบ้าน9ปี หมดนะฮะผ่อนบ้าน9ปีนะครับก็คือโปะทุกเดือนน่ะโปะตลอดอ่ะนะต้องมีวินัยเห็นไหม ขนาดมีวินัยนะก็ยัง9ปีอ่ะ เกือบ10ปีเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ ภาระ มันมีกันทุกคนน่ะมันมีกันทุกคนคุณไปซื้อรถ อย่างน้อยๆก็ต้องมี4ปีอ่ะผ่อนน่ะ เดี๋ยวนี้มีผ่อนถึง7ปีอ่ะคุณคิดดูอ่ะเป็นภาระหน้าที่ระยะยาวเลยเพราะฉะนั้นดาวเสาร์มาทับไม่ต้องกลัวเป็นไงเพราะดาวอื่นเนี่ยมันดีมากนะดาวพฤหัสดีมากราหูก็ย้ายออกเป็นไง เราไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ ร่มเงาของใครอีกแล้วอะเราสามารถ เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ราศีมีน ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์และเป็นอภุเกณฑ์เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญาในการพัฒนาชีวิตให้ก้าวหน้า ได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ย ดาวเสาร์ <laughs> นี่ก็จะบอกว่านะ ดาวเสาร์เขาย้ายมาทับลัคนาราศีมีนเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ เขาย้ายมาทับวันที่19พฤษภานะ19พฤษภาอ่ะ19มิถุนา กรกฎา นะครับ สิงหานะครับ3เดือนแล้วนะ แล้วเขา ย้ายกลับไปราศีกุมวันที่23สิงหาคม เขาอยู่ประมาณไม่ถึง4เดือนน่ะ เขามาทับลัคนาราศีมีนไม่ถึง4เดือนน่ะ แล้วเขาถอยหลังเขาย้ายกลับไปทับราศีกุมต่อยาวไปถึง13กุมภาพันธ์ปี69นู่นนะฮะเพราะฉะนั้นปี68หลังจากที่เขานะครับมาทับราศีมีนนะครับ19พฤษภาคมปุ๊บนะครับเขาอยู่นะครับพฤษภามิถุนากรกฎานะครับสิงหานะครับ3เดือนกว่า นะครับ3เดือนกว่า เขาทับอยู่3เดือนกว่าเสร็จแล้วเขาย้ายกลับไปที่ราศีกุมแล้วเขาอยู่ยาวถึงปี69อ่ะราศีกุมอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเจอดาวเสาร์ไม่ถึง4เดือนน่ะ ไม่ถึง4เดือน ปีนึงมีกี่เดือนปีนึงมี12เดือนคุณเจอดาวเสาร์ไม่ถึง4เดือนอ่ะตีสัก4เดือนเลยกลมๆอ่ะ คุณยังเหลือ8เดือนนะ8เดือนให้เจอกับความเฮง ความสำเร็จนะ และราหูก็ย้ายออกไป เดือนพฤษภาคม นะเท่ากับ4เดือนแรกคุณอาจจะมีภาวะอะไรที่มันยังอึดอัดอยู่นิดๆหน่อยๆแต่พอวันที่5พฤษภาคมเนี่ยราหูก็ย้ายออกปุ๊บ สว่างเลยปลอดโปร่งโล่งสบาย ยังไม่พอดาวพฤหัสย้ายเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยโอ้โหเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเก่าไปใหม่มา สิ่งที่อึดอัดทิ้งไปแล้วก็ได้ความสบายใจได้โภคทรัพย์เข้ามาโอ้โห มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากสำหรับราศีมีนนะครับ พฤหัสจะมีช่วงที่ ย้ายแล้วก็เดินเร็วนะครับ ช่วงที่เขาเดินเร็วคือ2ตุลาคม68เขาจะเดินเร็วจนข้ามราศีไปที่ราศีกรกฎ เป็นภพปุตตะ แล้วเป็นมหาอุดด้วยคุณเชื่อไหมว่า ในบางราศีนี่คือ2เดือนครึ่ง ของการที่ต่อสู้หรือว่าของการที่ใช้ชีวิตยาก เพราะว่าดาวพฤหัสไปเข้าในเรือนเสียแต่สำหรับราศีมีนดาวพฤหัสเข้าภพปุตตะแปลว่าโชคลาภ โชคลาภความสำเร็จลาภผลในชีวิตสิ่งใหม่ในชีวิต ถ้าตอนนั้นคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานคุณอยากจะหางานใหม่คุณจะได้งานใหม่ แล้วก็จะได้ตำแหน่งแห่งหนที่สูงเพราะดาวมหาอุดมหาอุดแปลว่าดวงสูงส่งนะครับคุณจะได้ตำแหน่งที่สูง ได้ดั่งใจมีชัยชนะ คนจะไปสัมภาษณ์สมมุติสัมภาษณ์สัก5คน10คนก็ตามแต่ เอาคุณไม่ลงสักคนนะครับคุณจะได้ตำแหน่งนั้น เพราะนี่คือดาวมหาอุดครับเป็นดาวประจำตัวคุณ นึกออกไหมและเป็นดาวการงานคุณไปสัมภาษณ์งานที่ไหนอ่ะ ถ้าช่วง2ตุลาถึง22ธันวาคมอ่ะ ชนะทุกที่นะครับได้ทุกที่บอกเลยนะ และถ้าคุณไม่ไปเปลี่ยนงานล่ะ
ข้อมูลนี้ในเว็บไซต์
นาฬิกาเขาอยากคุยด้วย <laughs> แล้วถ้าคุณไม่ไปสัมภาษณ์งานใหม่ไม่ไปสมัครงานใหม่อ่ะงานที่เก่าที่เดิมอ่ะ ดีไหมดีดินะมันก็จะได้ในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบที่บางทีผู้ใหญ่เนี่ยเขาแจกจ่ายให้เรานะครับ เรารับมาแล้วเราสามารถที่จะทำได้ที่เคลียร์คัตตัดจบ สามารถที่จะทำงานแบบมีผลงานเป็นชิ้นโบแดงได้เลยนะครับในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาคมเนี่ย มันธรรมดาที่ไหนนะนี่ดูแบบไม่ได้ให้เวอร์นะแต่คุณภาพดาว ตลอดปี68มัน support ราศีมีนอย่างดีเลยนะครับนะปี68เนี่ยนะครับ ดีกว่า โอ้ดีกว่า67ดีกว่า66เยอะบอกงี้ คนละเรื่องเลยนะครับ แล้วดาวเนี่ย โหโคจรมาเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยนะครับเด่นเรื่องทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ เด่นเรื่องโภคทรัพย์ต่างๆเด่นเรื่องการงาน เด่นที่สุด ในรอบ12ปีเลยนะ ที่จะหาแบบเด่นแบบนี้ก็ ยากนะ แต่เนี่ยแหละ ราศีมีนก็ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นนะครับ เพราะนั้นนะ เรื่องที่จะมามีภาระหรือว่ามี ความวิตกกังวลอะไรต่างๆหมอแมนบอกเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับคนทุกคนเนี่ยมีภาระกันทั้งสิ้นนะครับคนที่แบบอยู่ในวัยทำงานนะครับมีภาระหน้าที่มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งหมดนั่นแหละครับเพราะนั้นนั่นคือ nature นั่นคือธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ในช่วงชีวิตมนุษย์นะครับในวัยทำงานก็จะต้องมีแบบนี้นะเพราะนั้นเนี่ยสบายสบายนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับราศีมีนก็เป็นราศีที่ เน้นในเรื่องการทำงานของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเอง จำไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับราศีมีน ประชากรราศีมีนหรือลัคนามีนในประเทศไทยนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โดดเด่นในวงสังคมมากนักหรือไม่ได้มีแสง เข้ามาหาคุณมากนัก หน้าที่ของคุณคือทำงานทำหน้าที่ของเรานะครับให้ดีที่สุดตามความรู้ความสามารถ ที่เรามีที่เราเรียนมาที่เราจบมาหรือว่าตามความสามารถที่เรามีที่เราทำได้เราทำหน้าที่ของเราไปครับเราทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำงานหนักอย่างเงียบๆแล้วให้ความสำเร็จ เป็นผู้ส่งเสียงแทนเรานะครับนี่แหละคือคำจำกัดความของราศีมีนเลยนะครับราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงเมืองและดวงโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเก่งคุณสำเร็จแต่คุณอาจจะ ไม่ได้มีแสงสักเท่าไหร่นะไม่ต้องห่วงเรื่องชื่อเสียงเรื่องอะไรต่างๆนะ อย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียส ขอให้เรามีความสำเร็จบังเกิดขึ้น ต่อชีวิตเราและครอบครัวนั่นคือสำคัญที่สุดนะครับ ขอให้ราศีมีนทุกท่าน โชคดีและมีความสุขครับ พบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ